แอดมิดโรงพยาบาลด่วน แห่เป็นห่วง มดดำคชาภา หลังจัดรายการเสร็จแอดมิดโรงพยาบาลด่วน หลังก่อนหน้านี้เผยพักผ่อนไม่เพียงพอจนเส้นประสาทอักเสบเป็นเหตุทำให้เป็นโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีก แฟนๆต่างแสดงความเป็นห่วง หลังจากที่มดดำคชาภาได้มีอาการปากเบี้ยว จนแฟนๆรายการแห่ทักจนเจ้าตัวต้องไปพบหมอย่างจริงจังถึงทราบสาเหตุเป็นโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีกปลายเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดเกิดอาการอักเสบจนปากเบี้ยวแบบไม่รู้ตัวคาดว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อเป็นผลจากเส้นประสาทและถึงแม้คุณหมอจะอยากให้พักแต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมทิ้งงาน ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มดดำก็ยังมาทำหน้าที่พิธีกรอ่านข่าวพร้อมกับอัปเดตอาการป่วยของตัวเองโดยระบุว่า อาการปากเบี้ยวยังไม่หายแต่ดีขึ้นยังโอเคปกติแต่ยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกคนส่งกำลังใจมาให้เยอะยอมรักษาทุกอย่างฝังเข็มฉีดยาเมื่อวานก็ไปช็อตไฟฟ้ามาซึ่งเจ้าตัวยังทำหน้าที่พิธีกรในรายการแฉจนจบรายการ จากนั้นมดดำก็เข้าแอดมิดที่โรงพยาบาลทันทีซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพขณะที่ตัวเองนอนอยู่บนเตียงชูมือโอเคพร้อมบอกว่าเสร็จแฉเข้าโรงพยาบาลต่อจบโดยมีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังเจ้าตัวอย่างล้นหลาม